นี่คือเรื่องราวของบริษัทมินิมีสตูดิโอครับ โฮมออฟฟิศเล็กๆของกลุ่มเพื่อนๆที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย และพวกเขาก็ไม่เคยรู้เลยนะครับว่าการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเขาเนี่ย
ในโฮมออฟฟิศแต่เราไม่เคยจะฉุกคิด
มันกำลังทำลายโลกนี้อยู่
เลิกทำให้โลกนี้วุ่นวาย มาแปลเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราจะทำมันได้ไหม
ฮัลโหลครับ น้องลูกปลาครับ อ๋อขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ โอเคครับครับ
พี่พี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคนครับนี่น้องลูกปลาฮะเขาจะมาฝึกงานที่ออฟฟิศเรา ยังไงก็มีอะไรก็ สอนน้องเขาหน่อยนะฮะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้ครับ
เออพี่พี่ขอโทษค่ะคือแบบเวลาตกใจแล้วจะอุทานพูดอะไรก็ไม่รู้ออกมา ขอโทษจริงๆค่ะขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
เออพี่ว่านะ คือ ตอนเนี้ย ของที่บริษัทเนี่ยกำลังจะหมดแล้ว เดี๋ยวน้องลูกปลาไปช่วยพี่ถือของดีกว่า เดี๋ยวไปรถพี่ดินก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ก๊อฟเดี๋ยวพี่อึ่งจะเข้ามานะ แกต้องอยู่นี่ เขาจะเข้ามาดูความคืบหน้าของงาน เดี๋ยวให้นัดไปแทนก็ได้
ดิน รถนายเช็คลมยางบ้างหรือเปล่าอ่ะ รู้ไหม การที่เราขับรถที่ลมยางอ่อนน่ะ มันจะทำให้เปลืองน้ำมันเพิ่มขึ้นตั้ง 3%เลยนะ
เออ เชิญครับ
อ๋อ เชิญขึ้นรถ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
เราทำงานอยู่ในโฮมออฟฟิศแต่เราไม่เคยจะฉุกคิดเลิกทำให้โลกนี้วุ่นวาย มาแปรเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ เราจะทำมันได้ไหม
แม่เหมือนฟาดินกำลังจะวางแผนอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ใช่แล้วครับ เรามาดูฟาดินวางแผนก่อนการเดินทางกันดีกว่า ครับ นี่โฮมออฟฟิศนะครับ ส่วนนี้ก็ร้านขายของ แม่ใกล้ๆกันเลยนะครับ อ้าวแล้วดินจะไปไหนแล้วครับเนี่ย อือหือขับอ้อมแล้วยังเบิ้ลรถให้เปลืองน้ำมันอีกนะครับ ไม่ดีเลยนะครับเนี่ย
พี่ดินเบาๆเบาพี่ดินเบา นี่ค่ะภาษาค่ะ
ดิน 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 ไม่ออกรถสักทีอะ ติดเครื่องทิ้งไว้อย่างนี้ก็เปลืองแย่เลยสิ แล้วรถเนี่ย นายก็ต้องไปเช็คเป็นประจำด้วยนะ รู้ไหมว่าถ้าเครื่องยนต์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเนี่ย มันก็จะเปลืองน้ำมันมากขึ้นมากเลยนะ แล้วอีกอย่างเนี่ย เรื่องยางที่เราบอกไปอ่ะ เฮ้ยดิน ทำไมนายไม่รับเขาไปด้วยล่ะ ทางเดียวกันไปด้วยกันช่วยโลกได้เยอะเลยนะ
同时。
เฮ้ยดิน ทำไมนายขับเร็วอย่างนี้ล่ะ นายต้องขับไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ รู้ไหม หืม
โอ้ยดินเบาเบาเบา ดิน เบาหุย นายฟังเรานายฟังเราใจเย็นๆเราไม่รู้นายไปเครียดอะไรมาโลกมันร้อน ไอ้เปื้อน
เฮ้ยนัทเป็นไรอะ
เราเห็น เราเห็นนายกำลังจะตายอะดิน
โอ๊ยแม่ตกใจหมดเลยดุก อุ๊ยขอโทษค่ะพี่ อุ๊ย
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธ
ครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ Home Office พิชิตโลกร้อน และก็อย่าลืมนะครับ วิธีประหยัดพลังงาน อย่างแรกเลยนะครับ ทางเดียวกันก็ไปด้วยกันครับ นอกจากจะช่วยโลกแล้วเนี่ย ยังมีเพื่อนร่วมทางเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ2นะครับ และก่อนเดินทางเนี่ยอย่าลืมวางแผนการเดินทางนะครับ เพื่อถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วและประหยัดที่สุดแหมอย่าทำเหมือนฟาดินนะครับ แล้วก็เลิกเบิ้ลเลิกซิ่งได้แล้วนะครับ เปลืองแถมยังเสี่ยงอันตรายอีกด้วย และถ้าไม่ขับเนี่ยนะครับ ก็ดับเครื่องซะ สตาร์ททิ้งไว้เนี่ย เปลืองครับ แถมยังสร้างมลภาวะให้กับโลกเราด้วย แล้วก็หมั่นเช็คสภาพรถเป็นประจำด้วยนะครับทำอย่างนี้ได้ก็จะปลอดภัยทั้งรถทั้งคนเลย และสุดท้ายเลยนะครับ ใช้พลังงานให้เหมาะสม เพราะพลังงานที่เราขุดขึ้นมาเนี่ย มันมีวันหมดไปนะครับ
ลองสักนิดแค่คิดทำก็ดู ถ้าทำดีๆพิชิตใจเธอแน่นอน